ก่อนอื่นนี่ครับจะเริ่มนะ เกมนี้มาอ่านแชทไลน์เล่นๆนะ อะไรเอ่ยคาทากาลินามา ก็ไม่ให้นะ อะไรวะอีกแปดสิบนาทีนาที ผมก็ถ่ายเรื่อง ในนี้ live แล้วแต่ในยูทูบยังไม่ live ในยูทูบ live แล้ว ก่อนอื่นนี่ครับจะเริ่ม ที่นับ YouTube live แล้วนะครับ วันนี้นะผมมาสอนท่านผู้ชมนะครับวิธีเอา key นะ key วิธี live นะเอา key มายังไง คือมันเอา key มาน่ะ key นั้นเนี่ยเอามายังไงผมจะสอน มา เดี๋ยว stop คลิปไปก่อนคือผมไม่สนใจคลิปนั้นนะวิธีเอา key ครับหนึ่งนะฮะถ้าคุณมาตรงนี้ ช่องของคุณนะฮะ ช่องของคุณ แล้วคุณมาจัดการตัวนี้นะจัดการของคุณเลย คุณเรียนตามนี้นะ สตรีมมิ่ง live สดแบบสดนะ เหตุการณ์นะ สดเลย ตัวนี้ก็ตรงผมนะ ก็อะไรประมาณนี้ สอนตั้งค่า เสร็จวิธีการค่านะครับเข้ามา ตัวนี้นะวิธีเอาคีนนะผมสอนเลยแล้วกันนะ ไม่สอนดีกว่านะผมหาวิธีเอาคีย์มาตั้งนานนะ ไม่มีใครสอนผมผมก็มาสอนท่านผู้ชมนะใครอยากได้คีย์นะก็ ใครให้ผมสอนเอาคีย์นะก็
ไม่ให้นะ
ต้อง อะไรว่าแปดสิบนาทีนาที อ่าใช่นะครับใครอยากได้คือผมมีข้อต่อรองนะ โอเค ตอนนี้ลิ้นผมพันอยู่ ผมจะ สอนอาคีออกมาต่อเมื่อ subscribe ช่องผมถึง stream ผมแหลกๆนะถ้าเห็น คีคีวิธี live นะเอาคีมายังไง ผมจะมาสอนแล้วกัน ก็ถ้า subscribe ผมถึง สามสิบห้า ถ้า subscribe ผมถึงสามสิบห้า ผมจะสอนเอาคีย์ คีย์ของแอป โอ บี เอส นะฮะ โอ บี เอส เนี่ย โอ บี เอส เนี่ยเดี๋ยวซูมให้ดู โอ บี เอส เดี๋ยว stop คลิปไปก่อนคือผมรู้ ตอนนี้ลมแรงพอสมควรนะได้ยินเสียงลมนะ ต้องขอโทษด้วยนะ ช่วยไม่ได้นะ subscribe ผมถึงสามสิบห้าเมื่อไหร่นะผมแจกแน่นอนนะพีนะสอนวิธีเอา คีย์ลงมาหยิบมันออกมา และอย่าลืมกระทืบไลค์กระทืบไลค์กระทืบไลค์ กระทืบไลค์คลิปนี้ให้ถึงเอ่อ ลิ้นพันละ ไม่อยากพูดเท่าไหร่ลิ้นมันผ่อน ถ้า sub ผมถึงสามสิบห้าแจกวิธีเอาคีย์ออกมา วิธีเอาคีย์คีย์ทุกคนจะไม่เหมือนกันนะผมลืมบอก คีย์ของทุกคนจะไม่เหมือนกันนะใครอยากรู้วิธีเอาคีย์ sub ถึง สามสิบห้า แจกคีย์ โอ บี เอส ฟรีๆไปเลย โอเค sub ถึงสามสิบห้าเดี๋ยว ถ้ามันมีขึ้นหน้าผมนี่จบเลยนะ ขอเอามือบังหน้าไว้ก่อนนะปึ๊บ บังจอไว้นะ นี่คือปึ๊บมาดิ ไม่มีอะไรกระทุนเลยดีลีมันทิ้งไป แต่คีย์แล้วเดี๋ยวพีไม่เยอะเกินละ เว้ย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 นี่จะคีจะคี กับอีนิ้วแดงๆนิ้วหนึ่งนะจะคี นะฮะท่านผู้ชมจะเห็นหน้าตัวตัวไม่อยากให้เห็นนะไม่อยากให้เห็น คือมึงก็จะเห็นหน้ากู เห็นนะ ก็คุณอยากเอา นักซูมไปเลยซูมไปเลยซูม ซูมนะซูมซูมซูมนะก็จะเห็นแล้วล่ะจริงๆก็เห็นแล้วล่ะนะฮะ โอเคนะนี่ผม รีทิ้งไปเลย นี่ก็คือ อ่าผมจะ live แบบนี้นะ ก็ได้ช่องผมถึง สามสิบห้า sub เมื่อไหร่นะผมจะแจกคีย์ กอลิน่าใครอยากได้กอลิน่าผมนะผมให้อ่ะ เอาไปนะเอาไปเอาไป add ได้นะ นี่นะ add เอานะ กอลิน่าผมก็ชื่อในเกมแหละนะ add ไปนะ นี้ไม่ต้องเกี่ยวนะผมด่าว่าผมไม่เล่นนะโอเคนะฮะ ทอกทอกนะทอกทอกผมเหรอ คือทอกนะ โอเคนะถ้า จุกเดี๋ยว รู้สึกผมเริ่มชอบแล้ว ทอกนะโอเค ทอกนะ ทอกนี่นะ ไอ ดี ทอกนะ ไอ ดี ทอกนี่ทอกเพื่อนผมมานะฮะ ก็สำหรับคนนี้นะก็เข้ามาในห้องนี้เท่านั้นนะ ใครที่มาอยู่ในทอล์กนี้แล้วนะก็ต้องมีข้อต่อรองนะ คือคุณ ต้องมาอยู่ในนี้เท่านั้นนะคือผมนะจะ ให้คุณเอ่อจะเปิดเพลงให้ฟังนะเพลงที่มันเป็นเพลงแบบ แล้วแต่ผมนะผมจะเปิดเพลงอะไรก็ได้แล้ววันนี้นะ ผมจะปิดการเข้าคิวนะ อย่าผมรู้นะว่าใคร คือผมจะเวลาเข้าคิวนี่ผมจะปิดเอาไว้นะ โอเคนะ ทอกแล้วนะครับใครอยากได้ทอกนะไอดีทอกนี่นะฮะไอดีทอก อันนี้เลยนะไม่ใช่ดูตรงนี้ก็มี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 น้องซูมมาเลยล่ะ จนที่สุดมา แม่งเมาคอเลยอะ ประกาศหนึ่งเหล่าที่ท่านทุกท่านที่ดูผมอยู่คลิปนี้มีคนดูไหมเนี่ย
อย่างนี้หนึ่งมันติดขี หน้ามันจะเห็นหน้าตัวตัวไม่อยากให้เห็นนะ
เอ่อ ไม่มีใครดูคลิปผมเลยนะเดี๋ยวก็จะไปแล้วล่ะนะฮะก็ผมเสียใจมากผม นะฮะ ใครที่อยากจะได้หัวในท้องผมในเอ
ความยาวนิดนึง
ใน
ก็จะเห็นแล้วล่ะอย่างนี้ก็เห็นแล้วล่ะนะฮะ
ท้องนะใครอยากได้หัวนะฮะ กติกาในการอยากได้หัวนะผมเขียนก่อน